น้ำอุ่น รอดนอนคุก คดีลันลาเบล ศาลให้ประกันตัว ตีราคา 350,000 บาท เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม จากกรณีนายรัชเดช หรือน้ำอุ่น จำเลยในคดีกักขังหน่วงเหนี่ยว พริตตี้ลันลาเบล จนถึงแก่ความตาย ในศาลอาญาธนบุรี สั่งจำคุก 8 ปี ยื่นคำร้องขอประกันตัว ล่าสุดศาลพิเคราะห์แล้ว อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว ระหว่างอุทธรณ์คดี พร้อมกับตีราคาประกันตัววงเงิน 350,000 บาท ส่วนจำเลยที่ 2-6 ในคดีนี้ศาลมีคำสั่งปล่อยตัวชั่วคราวเช่นกัน โดยตีราคาประกันคนละ 150,000 บาท